ทุกคนค่ะนี่ค่ะกว่าจะเป็นห้องเรียนหนึ่งห้องหนึ่งแบบนะคะ เราก็จะต้องลองไหม ลองเข็มลองไหมนะคะหาไหมที่ เขาเหมาะสมกับลายนะคะกับแบบของเสื้อด้วยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ก็ขึ้นคอ ใช้ไหมที่ แตกต่างกันออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่หมด <laughs> รื้อก่อน เนี่ยค่ะ ก็คือลองไหมลองเข็มลองทำคลิปนะคะว่ามันจะต้องไปยังไงมายังไง ใช้คำพูดยังไงนะคะถึง มันไม่เหมือนกับเราถักเองคนเดียวนะคะเราจะลักไก่หรือว่า <laughs> เราจะไปดำน้ำดำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะแต่ว่า เมื่อ มีคนที่จะสนับสนุนห้องเรียนของเรานะคะเราก็ต้องทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะคะถึงจะช้าบ้างแต่ทุกคนก็รอนะคะนี่ก็ต้องขอบคุณมากๆเนาะเนี่ยค่ะก็คือสรุปออกมาแล้วนะคะไหมอะไรเข็มอะไรนะคะที่เหมาะนะคะ นี่ก็ลงไว้แล้วในห้องเรียนนะคะยังไงก็ติดตามกันนะคะเดี๋ยวจะมาให้โปรนะ